สวัสดีครับ ชื่ออู๋ครับ ณัฐพงษ์ เกรียงไกรวงศ์ ก็ดีมั้งครับ ก็ ก็ดีครับ มี คือช่วง สาม วันที่แล้วก็มีโอกาส ได้รับเชิญนะครับ ได้รับเชิญไปเป็นวิทยากร ด้านดนตรีสากลของเรานี่แหละนะครับ ให้กับโครงการโครงการหนึ่ง ในโครงการพัฒนาตำบลภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการนะครับ ก็เป็นโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศนะครับ แล้วก็เป็นการพัฒนาทักษะดนตรีสากลของคนในชุมชนตำบลนาแกนะครับ ที่ โรงเรียนนาแกวิทยา ตำบลนาแก อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับ คือในตลอดระยะเวลา สาม วันนะครับ ที่ พวกเราเองก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ ในเรื่องของดนตรีเอง ทั้งประสบการณ์ เทคนิควิธี แล้วก็ พื้นฐานที่ดีในการเล่นดนตรีนะครับ เรามีการเลือกเพลง มีการทำกิจกรรมกลุ่ม มีกิจกรรมเล่นดนตรี ร้องเพลงนะครับ แสดงออกทางด้านดนตรี แล้วก็มีการแจมกันนะครับ ระหว่างทั้งผู้เข้าร่วมอบรม แล้วก็วิทยากร แล้วก็พี่ๆสตาฟนักดนตรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ สาม วันที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุข <laughs> ซึ่งซึ่งเราเองก็ไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นมีความสุขหรือเปล่า แต่ว่าตัววิทยากรเองก็รู้สึกว่าได้รับพลังงานที่ดีจาก เพื่อนๆทุกคนที่เจอกันในการอบรมครั้งนี้ทั้งสามวันเลยนะครับ ความพิเศษของสามวันที่ผ่านมาก็คือ มันมีโมเมนต์บางอย่าง แล้วก็มันมีความรู้สึกดีๆหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นจากที่ ตัวเราเองได้เดินทาง ไปเหมือนกับไปทำกิจกรรมร่วมกันกับ น้องๆในชุมชน นะครับ แล้วก็ วันนี้จะไปไหนครับ มุ่งหน้าเส้นทางถนนเลยนาด้วง ออกเดินทางนะครับ ตอนเช้ามุ่งหน้าโรงเรียนนาแกวิทยา แล้วก็เดินทางมาถึง โรงเรียน นาแกนะครับ โรงเรียนนาแกวิทยา ครับแล้วก็ มันมี moment ดีๆหลาย moment ที่เราทำกิจกรรมดนตรีร่วมกันทำความรู้จักกันแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นแบบจากตัวผมเองในการที่แบบอมอบความรู้ จากประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็บางอย่างที่เราได้ความรู้ใหม่ๆจากน้องๆเองอย่างเงี้ยครับก็มีความหลากหลายมากๆเลยนะครับซึ่งถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆเรื่องนึงที่เรามีโอกาสได้ รับหน้าที่บทบาทตรงนี้ ผมว่าความพิเศษมันอยู่ตรง เวลาที่พอเหมาะแล้วก็บรรยากาศที่เอื้ออำนวยแล้วก็ บุคลากรที่มีคุณภาพนะครับในการทำกิจกรรมจากโครงการนี้หลายๆคน มันเป็นบรรยากาศที่แบบ หลอมรวม นะครับให้เราแบบเหมือนกับมอบความสุขเนี่ยให้เราใส่กระเป๋ากลับมาบ้าน จนถึงปัจจุบันอย่างเงี้ยครับมันก็ถือว่าเป็นความพิเศษความพิเศษหนึ่งที่ตัวผมเองเป็นวิทยากรเองก็ได้รับความรู้สึกดีๆนี้จากทั้งตัวของผู้ร่วมอบรมเองจากคณะสตาฟทีมงานดูแลแล้วก็จากคณะอาจารย์คณะครูที่เป็นคนดำเนินโครงการแล้วก็บางครั้งช่วงชีวิตหนึ่งเราก็ควรที่จะได้เจอกับสิ่งแบบนี้เหมือนกันครับ ก็อยากขอบคุณเลยก็คือคณะคุณครูอาจารย์อันดับแรกเลยนะครับนั่นคุณครูยานะครับที่เล็งเห็นศักยภาพแล้วก็ความสามารถของตัวของผมเองในการที่เชื่อมั่นเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถถ่ายทอดให้กับ ผู้เข้าร่วมอบรมได้นะครับขอบคุณคุณครูแตนนะครับคุณครูแตนที่ support นะครับแล้วก็ดูแลช่วยเหลือหลายๆอย่างเลยนะครับขอบคุณครูไก่นะครับนะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกคุณครูที่ดูแลร่วมกันนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆนักดนตรี นะครับนักดนตรีแล้วก็พี่ๆ staff ทุกๆคนเลยที่แบบโอ้โหช่วยกันอย่างเต็มที่พี่ๆก็พี่ๆนักดนตรีก็สอนนะครับพี่ๆก็ให้ความรู้กับน้องๆเนาะทั้ง คุณครูพี่แบงค์นะครับพี่ปาล์มหรือว่าพี่เจดเองนะครับแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ คุณครูแมนนะครับที่ติดตามไปเป็นวิทยากรในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆและที่สำคัญนะครับที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือต้องต้องขอบคุณน้องๆนะครับที่ น้องๆชุมชนนาแกที่เข้าร่วมอบรมทุกๆคนเลยนะครับที่เอาใจนะครับเอาแรงใจแรงกายมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับมาพัฒนาความรู้ทางด้านดนตรีไปด้วยกันก็ต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็หวังว่ามีโอกาสก็คงจะได้กลับไปเจอกันนะครับหวังว่าได้คงคงจะได้ไปเจอได้ไปเล่นดนตรีด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ท้ายสุดเลยจริงๆใช่ไหมครับ สิ่งที่เราชอบมันอาจจะอยู่กับเราได้แค่สักพักหนึ่งแต่สิ่งที่เรารัก มันก็น่าจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชื่ออู๋ครับณัฐพงษ์ เกรียงไกรวงศ์